นายพาผมไปเดินเล่นหน่อยนะ
มันสารพัดแล้ว
นะครับนะครับ ก็ได้ แต่แม่จะให้เราไปไหมล่ะ พี่อยากพาไปเดินอยู่ แต่แม่จะให้เราไปไหม
ไม่ไปไม่ไปลูกเพราะว่ารถมันกำลังวิ่งอยู่ มันไม่เหมาะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ให้ไปใช่ไหมครับ ผมจะพาเจ้านายออกกำลังกายเอง เจ้านาย นั่งทับปากผมทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดีแล้วแสดงบริเวณหลายไปเลยเนาะ
พี่ขอโทษ หมาเพศผู้ตัวนี้นะคะ มีแขนแล้วก็มีขาแล้วก็มีมือ
บางคนก็บ่รู้จักทางลัดเขาก็บ่ลัดเนาะเขาการเลี้ยว
แล้วก็มี
ถึงเลี้ยวมาไปท่วงนี่นะ
สัญลักษณ์แสดงเพศผู้นะคะ
อันรถออกไปเนี่ยเลี้ยวไปได้เด้
แต่ดูมันเถอะ
มันตันไป
ฉันมีมือด้วย
มันมาเตือนแต่คนมาเรานี่มันไม่ได้บอกคนตลาด
เฉยมาก เฉยยังกับเจ้าของ ฉันมีมือ ฉันมีมือ
มันก็เหมือนเลยนะถ้ามีรถเลี้ยวเข้ามาแล้วออกไปเนาะออกมาได้เลี้ยวถอยไปค่อยมันถอยอยู่นะ
ดู ดูจอโฮโฮ
มันมีรถที่เลี้ยวเข้ามาบอกมันมีรถ
โฮ โฮไอ้
มีไฟรอเลี้ยวจะค่อยมาเลี้ยวเดี๋ยวเขาอีเรือ
เจ้านายผมก็เจ็บนะ
เลี้ยวใส่นี่
ไม่ใช่จะเฉยอย่างเดียวเลย
ตอนเลี้ยวหลังท้องเสีย
นุ่งทับมือเจ้าของ นี่คือปฏิกิริยาของกาแฟนะคะ เวลาที่แบบว่า เวลาที่แบบว่าขี้เกียจนะคะ ก็จะมา อ้อนเจ้าของแบบ เฮ้ยนู่นนี่นั่นฉันนายเพื่อผมไปเดินเล่นไม่เอาอย่างเงี้ยนะคะเฮ้ยยังผิดเสียง
กินยอมซื้อข้าวกินเนื้อร้านเนื้อนั่นท้องแบบที่อ้อ
อย่างนี้นะคะก็ คือนะคะปฏิกิริยาของกาแฟ ซึ่งเราต้องฝึกให้น้อง
สามแห่งนี้ดีหีบมาบ่แห่งไม่น่ะ
เราทำเป็นนะคะ
สามอัน 50ไปทำ
มาเรา1 ปีแล้ว 1 ปี
มีตัวยางนี่
2 เดือนนะคะ1 ปี 2 เดือนนะคะ ถ้าหมาใครครบ12 เดือนนะคะ ก็แปลว่า1 ปี โอ้ยรองเท้า
ความพยายาม
ช่างมันเถอะ ว้ายกาแฟ
นี่เป็นเรื่องของเราเนี่ย ไปได้
ไว้อะไร
50 กิโลค่ะ
เมื่อกี้เรานั่งไปทับแขนมันนะ แล้วมันก็กัดเราเฉยเลยนี่ เงี้ยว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  เจ้านายผมเจ็บเป็นนะเน่เน่เจ้านายต้องรับผิดชอบบ้า
วันของ54
ดูกาแฟค่ะ เป็นหมาที่ไม่ขี้อายเลยนะคะ
เนี่ยนอน
ใช่ไหม
กลางปาก
นี่หน้าตาดูหดหู่จังเลยนะนี่ ดูมันสิ ดูมันทำทุกคน
คนก็ติดง่ายใช่ไหม
ไว้ เอามาใกล้กล้องจัด
แต่ผมเมื่อวานนะนางข้างค่อยแล้ว นะนี่นะทีนี้นะ
โอ้ยเอาโอ้ยเอาออกมา
ต้อนรับนะจะไปถามมันที่แล้วถามกันมัน
ตีเลยเนี่ย เจ้านาย
เสียงอะไรอ่ะ
วันนี้เรา ว้าย
เสียงแป้ง อีพ่อโทร เสียงเงียบ
เอ้ ย เย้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 
ยังโทรคือเก่ามันรับจากเทียบคน
เย้เย้เย้
โทรผ่าน message โทรทาง message ที่โทรตรงไหนล่ะอีพ่อ โอ๊ย
ตุ่ม โดนตีโดนตีโดนตี
ฮัลโหล โทรสมัยใหม่เหรอ โทรผ่าน message ละสั้น โทรผ่าน message เฮ็ดบ่เป็นดอกอันนี้นะ เปิดกล้องติ เอาเปิดกล้องก็ได้บอก อีพ่อดูอีพ่อโทรผ่านทางไลน์น้องแป้ง
นะครับวันนี้นะครับผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน
เออไม่ใช่ ทางอีพ่อโทรผ่านทางอันเฟซบุ๊กน้องแป้งทาง message มันน่ะเห็นหน้าอีพ่อมันแต่มันดัง
นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แต่มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆกดซับนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
มีเสียงอยู่
ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย ต้องกดซับก่อน
เราแล้วว่าเราแล้วว่ายังมาโทษกับเจ้าที่มันเบิดหลาย
ต้องกดซับก่อนนะครับ
ถ้าเราโทรไปก็บอกว่าอย่าโทร
นั่งเก้าอี้ได้
ถ้าเราโทรไป
นี่พอได้ยินเสียงกระดิ่งก็จะมาหานะคะแล้วก็นั่ง
เอามันดังป๊อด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 อ่ะ
กินไหม
บ่นจังเลยดูที่บ่นนี่ดูดีกินข้าวอยู่ในทรมานอ่ะ
กินไหม เฮ้ย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ